เอาไปบัง ไว้เลยพี่น้อง
กินมะขามกับ
กินมะขาม
แจ่วปลาแดก
สุดยอดปลาแดกตวง มา บอกแล้วอย่าห่างเฮ็ดงานเมื่อยก็
3 โมงมั้ง
4 โมงแล้ว
4 โมงเนาะ
กินหมักส้มยำมะแดง
อุ้ย
กัดทำไงบ่ล่ะ สม
ตอนปลาแดก
เจ็บแขว พญาจอยแล้วกัดทั้งปากเลย มาเด้อพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวมากินยั่วๆกัน
แซ่บได้ปลาแดก ดูดิ
ปลาแดกตวงๆนี่ก็มะขาม
ปลาแดกหนังงัว
ปลาแดก
นี่จะจีลงสิช่วง
จีกันเนี่ย จีเลย จีกันเพิ่นเบิ่งโลด กินปลาแดกบ่สีกบ่แม่นเนี่ย
ไอ้ตอนปลาแดก อืม
ลมก็เย็นดีๆ บ้างลมพัดขากล่อง
อืม ตาแตกด้วย
สวงบ่ มาเด้อพี่น้อง อีกคนบ่มากินบ่ แซ่บเด้อ สวง
แมงวันก็สิมาได้บัดนี้
แม่แนวมันเด้เนาะ แมงวันกับปลาแดก คู่กัน มันของคู่กันกลิ่นเอกลักษณ์
พริกแห้งนะ อืม
ตาแจ้ง พ่อใหญ่จอยกินหอยกลางคืนพุ่น ยามมาแดงอะค่ะไปกินในห้องเลยกินตึงเลย
อืม
แต่ทางนี้สิบ่กินได้กลางคืนฉันเจ็บท้อง กัดหนากับอะไร ซอยบางๆสดเอา
เริ่มมาค้ามยัง
คำปลาบึก
ค้ามปลาบึก
กินบ่มีใครกินเบิดฟักหรอกเชื่อหรอก กินบ่หอดฟัก
นี่ก็จะบ่เบิดดอก
เอาตัวเขาช่วยนั่นนะ เขาจะขึ้นมาเบิด
เด้อ
สม แต่กระทรวง เพราะเขากันกับปลาแดกเนาะ
ง่วงนี่โอ้ กิน ปลาแดกก็แซ่บ โตจะไปใส่ปลาแดกมีแต่หัว
โตเพิ่นกิน หัวเพิ่นนำมาเฮ็ดปลาแดก สุดประหยัดเนาะ
แซ่บคือเก่า
ประหยัดประหยัดได้ก็ประหยัดไปยุคนี้เพิ่นมา ปลาแดก สวงเลย แบบบ่อยากยำนะดีเดียดึดจน สม
เทเขากู ไม่
น่าสวยใส่เพิ่นเบิ่งคุยสดอ่ะ บ่ต้องเสียอัน ยับเข้ามา อันนี้เค็ดเขียวแทน เค็ดเขียวแทนเนาะ คอยกินได้อยู่แต่ฟันบางๆ
โอ้ยสั่น ตาแตก บัดเครื่องหนึ่ง มันพักไงดีเนาะ
ใครกินเบิดฟักนี่เก่ง บ่เฮา ตัวกระจายแล้วหัว โอ้ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง ตกใจ แล้วก็เอาไปได้เหรอ ไปแล้วเหรอ เอาทำนี้เนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยจ้ะ บ๊ายนะ